Raise Animals คลิปวิดีโอนี้นะคะเดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าตัวคิรินใหม่กันนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะเป็นตัวที่อยู่ข้างหลังผมตรงนี้นั่นเองนะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า Robux นั่นเองนะครับผมเนาะสำหรับเจ้าคิรินตัวใหม่อันนี้นะก็จะเป็นม้าสีม่วงๆสายฟ้าแบบนี้นั่นเอง จะเป็นยังไงไปดู แล้วถ้าอยากได้สัตว์ตึงๆไว้ที่บีปกรณ์ได้เลย โอเคนะครับก็สำหรับเจ้าตัวคิรินใหม่เนี่ยจะมีความเร็วอยู่ที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีเลือดเนี่ยอยู่ที่ สาม นั่นเองนะครับผมนะก็ระดับของเจ้าตัวคิรินเนี่ยจะเป็นระดับอ่าพิเศษนั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับความสามารถของเจ้าคิรินเนี่ยจะทำการชาร์จพลังนะครับเป็นบอลเกนกินะคุณดูเนาะแล้วก็จะปล่อยออกไปนั่นเองนะครับ cooldown เนี่ยผมไม่ชัวร์นะประมาณ ยี่สิบ วิได้ละมั้งนี่นะครับแล้วก็ปล่อยออกไปแบบนี้นะนี่ชาร์จพลังนะคุณดู ตุ้มสินี่นะครับผมเราก็จะทำลายสิ่งกีดขวางนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าพลังของเจ้าคิรินนะก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้เจ้าตัวโมโซซอตัวนี้นะครับผมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามนะผมจะทำการสุ่มแจกนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับ